เป็นพี่เป็นน้องอ่ะเราทำเหมือนกิจกรรมน่ะ ต่อไปวันอันหนึ่งวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะมีมีที่อยู่มีที่อยู่สกล จะไปทำแบบเป็นโคกหนองนา เป็นเป็นแหล่งแหล่งศูนย์รวม meeting พวกชาวยูทูบเบอร์มีที่อยู่สกลอยู่อยู่มีที่อยู่บ้านสกลอ่ะ มีที่ไร่ที่นาที่สวนที่มีห้วยหนองคลองบึงมีลำน้ำอ่ะต่อไปอนาคตข้างหน้าว่าจะไปทำคุยกับแม่ไว้อยู่ แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่านะจะทำเป็นแหล่งแหล่งมิตรเป็นเป็นที่แบบ ใครอยากพักไปเที่ยวกางเต็นท์นอนใครจะไปหาเห็ดเข้าป่าอะไรเงี้ย ต่อไปจะทำแบบนั้นเลยนะพ่อน้องบอลสวัสดีพี่รัตสวัสดีเราบ้านเจอไว้ จอดไว้ก่อนทำงานโอเคไม่เป็นไรพ่อน้องบอลขอบคุณมากที่มาส่งกำลังใจพี่พี่พี่ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนี่ได้โยมมาแล้วขอกับข้าวเนี่ยของบอกว่าโมจิ เฮ้พี่พี่พี่จิโมจิโมจิหนูปิดเทอมแล้วเหรอลูกมีกุ้งแล้วทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมามามาจะกินอะไรจะทำให้กินเลยทุกคน มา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  มีทุกอย่าง มะนงมะนาวมะนาวนี่ก็ซื้อมาแล้วมะนาวซื้อมาตั้งเมื่อวันก่อน บอกว่าน้องกวางบอกกอดกอดกอดคือ พี่พี่ยังคุยกับแม่เลยว่า แม่ อ่าต่อไปอ่ะที่บ้านเราที่ที่สกลอ่ะมันเป็นเหมือนแบบบรรยากาศดีเนาะอยู่บ้านนอกอ่ะมีห้วยหนองมีสระมีที่นามีที่สวนมีที่ป่าหาเห็ดแล้วทีเนี้ยมันอยากอยากทำเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นรัฐไปที่สกลเนี่ย อ้าวทุกคนรัฐมาที่สกลนะเราใครมาใครว่างมาแวะกันมาทำ meeting กันเรามาทำถึงว่าเราไม่ได้ไปทุกคนอยากไป camping ไปตั้ง camping ไป meeting อ่ามีปลาอยากอยากหาปลาอยู่ในห้วงห้วยหนองก็มีหาปลาที่ในสระที่เลี้ยงไว้ก็มีนะอยากกินปลาที่ในสระที่เลี้ยงก็มี อ่าอยากไปพายเรืออยู่ในห้วยหนองคลองบึงก็มีอยากเข้าป่าหาเห็ดก็มีอยากทำนาก็มีอยากปลูกผักก็มีจะให้มีทุกอย่างอย่างนั้นอะ พี่นำเสนอบ่าวกวางสวัสดีนะครับทำอะไรกินโอ้ย เยอะแยะเลยพี่นำเสนอ เยอะแยะทุกอย่างมาดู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 นี่คือ นี่นี่ นี่คือน้องน้องให้ดูนะ นี่คือ นี่ได้มาเยอะแยะเลยนะ นี่ นี่มันนี่ อันนี้มันชีวิตจริงนะ นี่ ไปซื้อผักซื้ออะไรมาแบบเยอะแยะมาก บอกว่าปิดโรงเรียนแล้วค่ะเหรอลูกโมจิพี่วิไลสวัสดีนะคะพี่มนพี่นำเสนอหนูไม่ได้ซื้อมาขายนะพี่พี่เพื่อนๆหนูให้ดูเด้อ อันนี้ก็คือออกมาแล้ว ไม่ได้ซื้อมาขายนะนี่กุ้ง ดู นี่เต็มกระมังนี่คือกระมังดู ก็จะพอซื้อผักอะ แต่พอซื้อผักนี่คือ เจ็ด ซื้อผักที่เจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยกว่าบินผักอยู่เนี่ย วันเนี้ยซื้อผักอ่ะเจ็ดร้อยกว่าเฉพาะผักเนี่ย บอกว่าพี่วิไลบอกว่าสวัสดีน้องรักคนสวยสวัสดีค่ะพี่วิไลคนสวยคุณทาโร่สวัสดีคุณละสวัสดีนะคะพี่ทาโร่ บอกว่ากินกี่คนกินสองคน <laughs> กินสองคนกินร้านกาแฟนี่แหละกินสองคนพี่นำเสนอเพราะว่าลูกๆเขาก็คนโตเขาอยู่หอแล้วลูกคนเล็กเขาก็อยู่บ้านป้าแต่ว่า ก็ให้แต่กับข้าวก็ คือบ้านป้าเขาก็ทำให้กินอยู่บ้านป้าเขานู่นเขาอยู่กับป้าเขา อยู่กินสองคนไม่ได้กินหลายคนเด้ บอกว่า โมจิบอกว่าอู้ พี่วิไลบอกว่าสวัสดีคุณทาโร่นะคะไม่ได้กินหลายคนไม่ได้ซื้อไปขาย กินกินข้าวกันแค่สองคนดูชุดเดี๋ยวชุดไปตลาดซะก่อน พร้อมหรือไม่พร้อมไม่พี่เพื่อนๆพร้อมแน่รู้เลยชุดตลาดนี่ไม่ได้ ยังไม่ต้องถามว่าน้องแล้วชุดชุดชุดไปเที่ยวกับชุดไปตลาดชุดอยู่บ้านมันชุดก็ไม่ได้ต่างกันไง บอกว่าสวัสดีคุณทาโร่บอกว่าพี่คุณทาโร่บอกสะออนกุ้งใหญ่ ใช่เนี่ย ก็ไม่แพงนะโลหนึ่งสองร้อยกว่าบาทเองพี่พี่เพื่อนๆเนี่ย ไม่แพงนะกุ้งอ่ะ พี่วิไลบอกว่าสวัสดีคุณนำเสนอคุณทาโร่คุณวิไลสวัสดีนะคะอ่าพี่วิไลบอกว่าบอกว่างสวัสดีนะคะพี่วิไลบอกว่าสวัสดีทุกช่องอ่าคุณทาโร่บอกว่าโมจิสวัสดีค่ะพี่ออนบอกว่าสวัสดีพี่วิไลนะคะเนี่ยไม่แพงนะ เชื่อไหม โลสองร้อยกว่าบาทถูกจะตาย นี่น้องเราก็จะทำน้องเราจะทำกับข้าวนะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่า น้องรักก็ไม่ได้ขึ้นเวทีนานเพราะว่ามันเหมือนว่าเราเรามัน